ตำบลป่าซาง ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ โพธิ์ทองศักดิ์สิทธิ์ เศรษฐกิจพอเพียง รุ่งเรืองวัฒนธรรม เลิศล้ำผ้าทอ ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเวียงเชียงรุ้ง อยู่ห่างจากตัวอำเภอเวียงเชียงรุ้ง สี่ กิโลเมตร อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดเชียงราย สามสิบหก กิโลเมตร ประวัติความเป็นมาของตำบลป่าซาง ตำบลป่าซางเดิมทีเป็นหมู่บ้านขึ้นอยู่กับตำบลทุ่งก่อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อำเภอเวียงชัยได้แยกออกจากอำเภอเมืองเชียงราย ตำบลทุ่งก่อจึงขึ้นอยู่กับอำเภอเวียงชัย และในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อำเภอเวียงเชียงรุ้งได้แยกตัวเป็นกิ่งอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ตำบลป่าซางจึงได้แยกจากตำบลทุ่งก่อเป็นตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้งจนถึงปัจจุบัน สภาพทั่วไป อาณาเขตติดต่อพื้นที่ตำบลป่าซางมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอดอยหลวง ทิศใต้ติดกับเขตตำบลทุ่งก่อ ทิศตะวันออกติดกับเขตอำเภอพญาเม็งราย ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตตำบลทุ่งก่อ ตำบลดงมหาวัน เนื้อที่ตำบลป่าซางมีเนื้อที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ ไร่ ครอบคลุม สิบหก หมู่บ้าน ตำบลป่าซางอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร สามารถเดินทางสะดวกโดยรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ มีเครือข่ายการสื่อสารโทรศัพท์เคลื่อนที่ เอ ไอ เอส ดี แท็ค และ ทรูมูฟ ทำเนียบการปกครอง ตำบลป่าซางมีทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน มีนายชูชาติบุญเป็ง เป็นกำนันป่าซาง และมีนายสมควรไงติ๊บ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประชากรตำบลป่าซาง มีประชากรในพื้นที่ทั้งสิ้น สิบหก หมู่บ้าน สามพันแปดร้อยสิบสาม ครัวเรือน ประชากร เจ็ดพันสองร้อยห้า คน เป็นชาย สามพันห้าร้อยสี่สิบ คน หญิง สามพันหกร้อยหกสิบห้า คน มีความหนาแน่นของจำนวนประชากรต่อพื้นที่ คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร สภาพเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตร ทำนา ทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ อาชีพเสริม รับจ้าง ค้าขาย บริการ และใช้แรงงาน สภาพสังคม ประชากรส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมือง และคนอีสานบางส่วน นับถือศาสนาพุทธ
สวัสดีครับผมอ่ากับผมนายชูชาติบุญเพ็งกำนันตำบลป่าซางก็ขอ อ่ายินดีต้อนรับคณะกรรมการ อ่าประเมิน อ่า ประเมินคัดสรร พัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลป่าซางน้อมนำแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในการสืบสานต่อยอดแนวคิด การน้อมนำการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการพัฒนา พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าซาง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นวิถีชีวิตประจำวัน โดยการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งดังนี้ ด้านความมั่นคง การปลูกพืชผักสวนครัวข้างบ้าน หลังบ้าน หน้าบ้าน รั้วกินได้ของประชาชนในทุกหมู่บ้านของตำบลป่าซาง ตำบลป่าซางได้น้อมนำแนวคิดของ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการส่งเสริมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว โดยโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในตำบลป่าซาง ทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน ร่วมกันปลูกผักไว้กินเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และบ้านห้วยหมากเอียก หมู่ที่ห้า บ้านหมากเอียก หมู่ที่สี่ บ้านห้วยหมากเอียกเหนือ หมู่ที่แปด ปลูกผักแบ่งปันตามโครงการถนนนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน มีการบริโภคอาหารปลอดภัย ประชาชนในตำบลป่าซางมีการปลูกผักสวนครัว โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไว้บริโภคเอง ก่อให้เกิดอาหารปลอดภัยสำหรับสมาชิกในครัวเรือนและชุมชน ยังมีการเลี้ยงไก่ไว้สำหรับเป็นอาหารสำหรับครัวเรือน มิติความมั่นคง ความมั่นคงในชีวิต ในตำบลป่าซางได้ส่งเสริมให้ประชาชน มีความมั่นคงในชีวิต โดยการประสานงานบูรณาการ แผนงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาคี ภาคราชการ ภาคเอกชน ส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับประชาชนในหมู่บ้านตำบลป่าซาง การเลี้ยงเป็ด ไก่ การเลี้ยงสุกร การเลี้ยงโคกระบือ การเก็บออมเงิน นอกจากมีอาชีพมีรายได้ส่งเสริมการประกอบอาชีพหลัก การทำเกษตรอาชีพเสริม การทำน้ำพริก การเย็บผ้า การทำแหนม การเลี้ยงสัตว์ ประชาชนได้มีการออมเงิน ผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เช่น บ้านป่าซางหมู่ที่สาม มีการออมเงินสัจจะกับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ทั้งยังมีการต่อยอดส่งเสริมการลงทุนประกอบอาชีพ เช่น การทอผ้า การตัดเย็บผ้า การแปรรูป เป็นวิสาหกิจชุมชน โดยเป็นสินค้าโอท็อป ความมั่นคงที่อยู่อาศัย จากการมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ และการเก็บเงินออม ส่งเสริมให้ประชาชนมีความมั่นคง มีที่อยู่อาศัยถาวร มีความปลอดภัยต่อชีวิต และส่วนหนึ่งก็เตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น อันเกิดจากภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม ลมพายุ แผ่นดินไหว ภัยทางโรคติดต่อ ภัยทางเศรษฐกิจ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันอันดีให้คนในชุมชน ทั้งตำบล ให้มีความเข้มแข็งในการเผชิญวิกฤตต่างๆ เมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้น ความสามัคคีปรองดอง ตำบลป่าซางส่งเสริมให้ประชาชนทุกหมู่บ้าน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทั้งให้ความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนราชการต่างๆ ที่เข้ามาสนับสนุน ช่วยเหลือ สนับสนุนพัฒนาท้องถิ่นตนเอง โดยการปรับสภาพภูมิทัศน์ในชุมชน ทำความสะอาดวัด แม่น้ำลำคลอง ร่วมประชุมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบลของตำบลป่าซาง ในรอบปีที่ผ่านมา ตำบลป่าซางทุกหมู่บ้านมีการจัดประชาคมหมู่บ้าน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ร่วมบูรณาการจัดทำแผนหมู่บ้านตำบลสองครั้ง และร่วมพัฒนาหมู่บ้านท้องถิ่น ทุกหมู่บ้านในวันสำคัญต่างๆ การยึดหลักประชาธิปไตย ทุกหมู่บ้านในตำบลป่าซาง ได้มีการประชุมประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน มีการยึดหลักประชาธิปไตยในการลงประชามติ และทุกคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะของหมู่บ้าน และทุกหมู่บ้านจะมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งทุกระดับ เช่น การเลือกตั้งสมาชิกอบต นายกอบต กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นต้น ด้านการปลอดอบายมุข ตำบลป่าซางได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุข เช่น ห้ามเล่นการพนันในงานศพ งดดื่มสุรา เทศกาลเข้าพรรษา สิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรมได้แก่ ในชุมชนปลอดยาเสพติด มีพลังชุมชนอันได้แก่ ยี่สิบห้า ตาสับปะรดคอยสอดส่องอบายมุขต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชุมชน มีการจัดเวรยามในเทศกาลต่างๆ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ตำบลป่าซางได้สนับสนุนให้ทุกหมู่บ้าน มีการปรับแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้งเป็นผู้ประสานงาน ในการปรับแผนพัฒนาหมู่บ้าน การบูรณาการแผนตำบล โดยมีหน่วยงานภาคีคอยสนับสนุนได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าซาง ปศุสัตว์อำเภอ เกษตรอำเภอ การศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัยกศน.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง คณะครูโรงเรียนในตำบล คณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการใช้ข้อมูลในการวางแผน สนับสนุนจัดทำแผน เช่น ข้อมูล กชชสองค ข้อมูลจปท และข้อมูลทั่วไปจากทุกหน่วยงานภาคี ร่วมระดมแก้ปัญหา ต้องใช้งบประมาณในการบริหารจัดทำโครงการขนาดใหญ่ เช่น การก่อสร้างถนน ขุดลอกห้วยหนองคลองบึง การขับเคลื่อนระบบสารสนเทศตำบล การรวบรวมปัญหาของทุกหมู่บ้านไว้ในตำบล ในองค์การบริหารส่วนตำบลและส่วนราชการ ตำบลและอำเภอ มีการรวบรวมไว้หน่วยงานต่างๆ ที่ต้องนำมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาตำบล การขับเคลื่อนพัฒนาชุมชน โดยชุมชน ตำบลป่าซางร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าซางได้สนับสนุนให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ใช้พลังชุมชนในการร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผน ร่วมรับผลประโยชน์จากการพัฒนาชุมชนร่วมกัน ให้ผู้นำชุมชนเป็นแกนนำ โดยเฉพาะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าซาง วางแผนและพัฒนาตำบลให้เป็นไปตามแนวทางเดียวกัน ใช้พลังชุมชนในการพัฒนาชุมชน ระเบิดจากภายในชุมชน การบูรณาการแผนตำบล หลังจากได้แผนพัฒนาจากหมู่บ้านในตำบลทุกหมู่บ้าน ชุดปฏิบัติการตำบลได้รวบรวมบูรณาการ จัดให้มีแผนพัฒนาตำบลขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตำบลให้เข้มแข็ง เป็นเครื่องมือนำทางในการพัฒนาหมู่บ้านในตำบลป่าซาง มิติความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพื่อไม่ให้เกิดการกระจุกตัวของการพัฒนา การดูแลกันของคนในสังคม ตำบลป่าซางได้คำนึงถึงทุกคนในช่วงวัย คนตกเกณฑ์จปฐด้านต่างๆ การนำข้อมูล ที พี แมป และข้อมูลจากไทย คิว เอ็ม มาผนวกวิเคราะห์หาปัญหาของคนในครัวเรือนที่ยากจน ทุกช่วงวัย มิติความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำด้านสังคม เพื่อไม่ให้เกิดการกระจุกตัวพัฒนา การดูแลคนในสังคม ตำบลป่าซางได้คำนึงถึงคนทุกช่วงวัย คนที่ตกเกณฑ์จปฐด้านต่างๆ การนำข้อมูล ที พี แมป และข้อมูลจากไทย คิว เอ็ม มาผนวกวิเคราะห์หาปัญหา ของคนในครัวเรือนที่ยากจนทุกช่วงวัย ของคนในตำบลป่าซาง แล้วนำมาแก้ไขตามแนวทางสี่ทอ ทรัพยากร ทักษะ ทัศนคติ ทางออก ดำเนินตามกระบวนการ แก้จนของคนทุกช่วงวัย มาใช้ในการดำเนินงาน โดยมีทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยงในระดับตำบล แล้วนำมาจัดทำแผนแก้ไขปัญหาตำบล การติดตามครัวเรือนยากจนแบบต่อเนื่อง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีครัวเรือนยากจนตามระบบ ที พี แมป จำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือน ทีมพี่เลี้ยงได้ติดตามให้ความช่วยเหลือ เยี่ยมเยือนอย่างต่อเนื่อง ช่วยเหลือให้คำปรึกษาในการแก้ไขปัญหา หาทางออกของชีวิต และการดำเนินชีวิตให้มั่นคง มีอาหารกิน โดยส่งเสริมครัวเรือนยากจน ปลูกผักสวนครัว การจัดหาแหล่งทุนชุมชน ตำบลป่าซางได้ส่งเสริมให้กองทุนชุมชนต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ได้มีการจัดบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โดยส่งเสริมให้สมาชิกทุกครัวเรือน ได้เข้าถึงแหล่งทุนในชุมชน อันได้แก่ กองทุนหมู่บ้าน กองทุนกขคจ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนกลุ่มอาชีพ เลี้ยงโค เลี้ยงสัตว์ เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลป่าซางได้ส่งเสริมกิจกรรมกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง มีการผลิต การแปรรูป การสร้างให้เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็ง เกิดรายได้แก่สมาชิกกลุ่มอาชีพต่างๆ ได้แก่ กลุ่มอาชีพเลี้ยงสัตว์ กลุ่มอาชีพทำนา กลุ่มอาชีพแปรรูปทำน้ำพริก หมู่ที่หก หมู่ที่สิบเอ็ด กลุ่มอาชีพย้อมผ้าทอผ้าหมู่ที่สาม กลุ่มอาชีพผ้าไหมหมู่ที่สิบสอง เป็นต้น กลุ่มได้พัฒนาการด้านการตลาดด้วยตัวเอง และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มิติความยั่งยืน การน้อมนำแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตำบลป่าซางได้ส่งเสริมให้ประชาชนในตำบล ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นวิถีชีวิต เช่น การประหยัดพึ่งตนเอง ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร การประหยัดอดออม เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันชีวิต เวลาเผชิญภัยพิบัติต่างๆ การสร้างแหล่งน้ำในครอบครัว ชุมชน แหล่งสาธารณะที่สามารถทำได้ การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ในตำบลได้ส่งเสริมโครงการคาร์บอนเครดิต บ้านห้วยหนองเอียบเหนือ หมู่ที่ แปด และบ้านป่าซางดอยแก้ว ซึ่งเป็นความริเริ่มสร้างสรรค์ในการปลูกป่าเพื่อลดคาร์บอน ได้รับผลตอบแทนเป็นงบประมาณพัฒนาในหมู่บ้าน เพื่อลดโลกร้อน โครงการอนุรักษ์ น้ำต้นน้ำ บ้านป่าสาหมู่ที่หก และบ้านตาดควัน หมู่ที่สิบห้า นอกเหนือจากหมู่บ้านมีจิตอาสาที่คอยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของตนเอง ให้มีสภาพเหมาะสมเพื่อลดโลกร้อน การกำจัดขยะมูลฝอย ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านมีการดำเนินกิจกรรม จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกหมู่บ้าน โดยสนับสนุนให้ประชาชนทุกหลังคาเรือนเข้าร่วมโครงการ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์และมีการคัดแยกขยะ การนำกลับมาใช้ใหม่ การเปลี่ยนแปลงขยะให้เป็นเงิน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้พึ่งตนเอง ในทุกหมู่บ้านเช่น บ้าน วัด โรงเรียน มีการส่งเสริมการใช้วิถีพอเพียง สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีศูนย์เรียนรู้ หรือมีบ้านตัวอย่างในการปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกผักทั้งสองข้างทาง เช่น มีศูนย์เรียนรู้หมู่ที่สาม มีศูนย์เรียนรู้การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การกำจัดขยะ การสร้างการตลาด ย้อมผ้า การจัดการชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ยังมีวัดคอยเป็นศูนย์รวมดวงใจ ในการปฏิบัติธรรมทุกวันพระ มีประชาชนในหมู่บ้านไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้นี้ ด้านการสร้างเครือข่ายการพัฒนา ตำบลป่าซางได้ส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มองค์กร อาชีพ ภาคีการพัฒนา ได้สร้างเครือข่ายพัฒนาภายในตำบล เช่น เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายการคัดแยกขยะ เครือข่ายการเลี้ยงสัตว์ การทำนา การแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พืช ตำบลป่าซางยังคงเป็นตำบลที่ต้องการเรียนรู้ ส่งเสริม มุ่งเน้นพัฒนา ช่วยเหลือเกื้อกูล และยึดมั่น แนวทางหลักการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป พร้อมที่จะสร้างให้ตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนตลอดไป